ขนาดหลวงพี่บีตัวใหญ่ๆติดได้ยังโอ้โห ติ๊กติ๊กเลย
ยันเต็มหลังเลย
พัด
โอ้ย
พี่ไปนอนไหนเมื่อคืน
โอ้
ลงผมก็บอกว่าขึ้นบน
โห
หาก็ไม่เจอ
แต่ไม่รู้ว่าบนไปทางไหน
ตึงมากแล้วครับ
กูได้ขึ้นบน
อาจารย์หลองไปเดินดูก็ไม่มี
ตัด ต้องตัดต้องครับ
ที่ไหนได้ไปตรงศาลา
คัดจะ
นี่ก็เลยไปบางใหญ่
นู้น
ข้างบน
ข้างบน
มีจัว
มีโยมนอนด้วย
มีจัวนะพี่น้อง
เนนก็อยู่ข้างบน
โอ้ยโอ้ยมีจัวเลย
พัด
มันร้องเลยเหรอ
โอ้ย
ขาดแล้ว
เรามีจัวเป็นจัวยังไม่ออกก็เอาออก
สบายมาก
ยังยัง
เออ
โผล่หัวแล้วโผล่หัวแล้ว
ขึ้นไปนิดครับขึ้นไปนิด
โผล่แต่หัวเหรอ
ขยับตัวขึ้นไปนิด
ลำตัวมองไม่เห็น
โผล่หัวแล้ว
บอกแล้วบอกจะต้องร้องมากกว่านี้ เมื่อวานยังจิบจิบ
ออกลูกเลยโอ้ได้บุญเลยไก่ตัว
โอ้ย โอ้ยโอ้รัน
ได้กำได้กำไรอ่ะ
สั่นกรวบเลย
เผือกเลยเนาะ
แต่หลวงบอกเรามีห้าขาหรือเปล่าหรือได้ไปแทงหวย
โอ้ย
อืม
ลูกงัวออกขาคอกเนี่ย
ใช่
งานยังไม่ทันจบแล้วลูกงัวออกเลย